ได้แล้วจ้าสำหรับผู้ชนะ The Face Thailand Season ห้า ซึ่งเธอก็คือแคนดี้กุลชยา ตันสิริ หรือเรียกง่ายๆว่าแคนดี้เรียกได้ว่าเป็น transgender คนแรกเลยทีเดียวที่คว้าแชมป์บนเวทีนี้ โดยแคนดี้เป็นหนึ่งในลูกทีมมาริยาพูลเลิศลาภ Miss Universe Thailand สองพันสิบเจ็ด และ Top ห้า Miss Universe สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเธอเองก็มีความสามารถไม่น้อย แถมยังเคยประกวดนางงาม และได้มงกุฎบนเวทีระดับโลกมาแล้วด้วย ซึ่งในขณะที่เธออยู่บนเวที เธอก็แสดงความสามารถของตนเองได้ออกมาดีมาก เอาชนะใจคนดู เรียกเสียงปรบมือได้ดังสนั่น ต้องบอกเลยว่า transgender หลายๆ คนก็มาให้กำลังใจเธออย่างล้นหลาม และเรียกว่าเธอเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่สามารถทำลายกำแพงของตนเองได้ และเมื่อค่ำคืนวานนี้มีอยู่หนึ่งช็อตทำเอาคนดูแทบถึงกับช็อก ในขณะที่เธอนั้นกำลังแสดงความสามารถของตนเอง และเธอได้กระโดดลงมาจากที่สูง และเกิดอาการผิดพลาดขึ้นมา ศีรษะเธอเกือบถึงฟาดพื้นทำเอาคนดูนั้นลุ้นจนตกอกตกใจกันไปเลยทีเดียว แต่ต้องบอกเลยว่าเธอสปิริตแรงกล้ามาก เธอลุกขึ้นมา และเดินสับขาได้อย่างไว ต้องบอกเลยว่าเมื่อค่ำคืนวานนี้แคนดี้มีสติเป็นอย่างมาก เลยเอาแชมป์ของ The Face Season ห้า มาครองได้ อย่างไรแล้วทาง TVPOOL ก็ขอแสดงความยินดีกับแคนดี้ที่ได้คว้าแชมป์มาครองด้วยนะคะ